ครับขอสวัสดี เอฟ ซี บริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกๆท่านนะครับพบกับผมคนเดิมบอมนะฮะวันนี้นะครับประตูพิเศษสุดนะครับทางเราจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้านะครับจังหวัดชัยภูมินะฮะที่ได้ออเดอร์นะครับประตูบานตัว C นะครับด้านข้างเนี่ยเป็นบานกระจกนิรภัยนะฮะตัวนี้เนี่ยพิเศษมากสวยนะฮะทำจากไม้สักอบ ทุกชิ้น นะครับด้วยช่างที่มีฝีมือนะครับมากกว่าสามสิบปีนะครับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสุดจัดนะครับวันนี้เนี่ย นะฮะลูกค้าท่านไหนกำลังสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับสไตล์แบบไหนก็ได้นะครับลองมาดูบานตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นบานตัว C นะครับ เป็นการกรุไม้สองด้านตัวนี้เนี่ยบอกได้ว่าประตูหนักมากนะครับเพราะว่า เรากรุทั้งสองด้านนะครับมีโครงข้างในมีไม้แปะด้านหน้ามีไม้แปะด้านหลังเหมือนกันนะครับเป็นรูปแบบ ครึ่งวงกลมนะครับตัวนี้สวยนะครับบานกระจกนิรภัยตัวนี้เนี่ยยาวอยู่ประมาณสองเมตรห้าไอ้สองเมตรหกสิบนะครับโดยประมาณแล้วก็ ตัวนี้ก็ประมาณสองเมตรสองเมตรสิบนะครับก็คือเป็นบานผลักเข้าลูกค้าขอเข้ามานะครับเราจัดให้สวยๆแน่นอนนะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่นะครับ สามหมื่น แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสนใจทักแชททักไลน์มานะครับอของทางร้านได้นะครับอยากได้ขนาดไหนเดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนรับรองไม่ผิดหวังนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ